สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมทุเรียนนะครับ กับ สวนทุเรียน ที่ใช้ปุ๋ยกรีนลีดฉีดนะครับ ตอนที่ดอกร่วงๆนะครับ ผมมาแนะนำให้ป้าฉีด ตอนนี้ดูลูกนะครับ นะ นี่ขนาดดอกร่วงไปบ้างแล้วนะครับ ยังเหลือขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สามสี่หกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้า แปดเก้าสามสิบสี่สิบ ต้นนี้เริ่มสี่สิบโลครับ โหเนาะไม่รู้จะ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยว สำหรับต้นนี้นะ เนี่ยลูกข้างล่างยังมีอีกนะ แล้วก็พวงนั้นยังมีอีกสอง สองทางโน้นอีกหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็มุมนั้นอีก สี่สิบลูกครับต้นนี้ คุ้มนะ ขวดละเก้าร้อยห้าสิบครับกินลิตรนะครับสูตรสองนะขั้วเหนียวดอก ไม่ร่วงลูกไม่หล่นขั้วเหนียวลูกโตลูกสวยนะครับนี่เลยลูกดกแบบนี้เลยนะครับบำรุงต่อนะครับนี่ยังบำรุงเพิ่มได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ โหลูกนี้นะเบิ่มเริ่มเลย สามโลไม่อยู่แล้วลูกนี้ห้าแล้วมั้ง นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจนะครับปุ๋ยกรีนลีดนะครับ นี่ดูนี่ สูงแค่ นี่มือผมนะสูงแค่สะดือ สองสามลูกนี้สูงสะดือ สูงแค่สะดือนะครับ ตอนนี้สูงท่วมหัวนิดนึง ลูกนี้ ลูกใหญ่มากนะครับเอาสี่ห้าลูกนี้ก็คุ้มแล้วนะครับสองลูกนี้ก็ สี่ห้าร้อยพันแล้วเนี่ยได้สองลูกนี้ได้ได้ค่าได้ค่าปุ๋ยแล้ว ในสองลูกนี้ สองลูกนี้ได้ค่าปุ๋ยนะแล้วลูกหนึ่งสอง นี่กำไรสามลูก <laughs> ข้างบนอีกเนาะ ข้างบนอีก กี่ลูกสอง ต้นนี้ตอนนั้นมันโทรมมากนะครับแต่ดูใบนะครับตอนนี้ ดูใบ ใบจะ อ๋อยังมีแถมอีกลูกนั้น โอ้นู่นมีเพิ่มอีก ก็คือตอนนั้นโทรมนะครับขาดการบำรุงดินสภาพนี้แห้งไม่มีความชุ่มชื้น ตอนนี้ดูดินนะครับ แล้วก็ดู ดูนะครับข้างๆกัน ยังไงครับ ดูข้างๆกัน ดูข้างๆกัน ของเขาต้นนู้นได้สองลูกแต่ดูปลายดูปลายยอด ดูปลายยอดของเรา เห็นใบไหมครับ ความแตกต่างของใบ เห็นได้ชัดนะลุงบอกว่าให้ให้เปรียบเทียบดูว่าสวน ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่หนึ่งสอง ต้นนี้ก็เดี๋ยวนับตาป่าดูกันหนึ่งสองสาม แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเหมือนกันนะครับต้นนี้ราวๆสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนี่แหละ ไม่เชื่อก็นับเลยนะครับนับเลยนะ เนี่ยข้างล่าง แล้วก็อันโน้น อันนี้ แล้วขึ้นไป ครับพอได้สิบสิบแล้วริมฝั่งโน้นบังอีกสองลูกนู่น แล้วบนนู่นอีก คือให้ฉีดนะครับตอนที่ดอก ร่วงๆแล้วนะถ้าไม่ร่วงก็จะเยอะกว่านี้นะครับดีผมมาทัน ครับโอเคสำหรับต้นนี้เนาะ มาชมต้นนี้ต่อนะครับต้นนี้ก็ไม่ใช่เบาเลยนะมีลูก อ่าเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ตรงนี้ผมมานี่ดอกร่วงนะครับเสียดายมากตรงนี้ถ้าถ้าอยู่นี่จะสวยมากเรียงเรียงเรียงตรงนี้ ครับห้าหกเจ็ด อ๋อเดี๋ยวนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ ต้นนี้ร่วมเกือบยี่สิบนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับต้นทุเรียนต้นละสิบยี่สิบลูกนี่ก็โหมหาศาลแล้วครับไม่ธรรมดาแล้วสำหรับต้นนี้เนาะ ต้นนี้ประมาณนั่นแหละเท่าที่เห็นยี่สิบลูกนะครับนับได้ นะครับนับได้ยี่สิบลูก ต้นนี้ โอเคเนาะสำหรับต้นนี้